สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมหนองเล็งทรายครับสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเทศบาลตำบลแม่ใจ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ครับผมก็ได้อัปเดตเรื่องของการทำกระทงนะฮะ เป็นรถขบวนแห่กระทงของเทศบาลตำบลแม่ใจที่จะประกวดกันในวันพรุ่งนี้ และวันนี้เป็นวันลองไฟตัวแล้วก็มีการประกวด กิจกรรมหลาย ๆ อย่างของเทศบาลตำบลแม่ใจตัวแล้วก็หนึ่งในกิจกรรมวันนี้ครับ ทาง G-Folk Football ของเขาก็ได้จัดกิจกรรมให้ละออนน้อง ๆ แล้วก็ ผู้ปกครองได้มาม่วนมาสนุกกันครับ รวมถึงสมาชิกสี่ทีม จตุรทิศเอ้ยจตุรสีนะฮะก็ได้มาร่วมกิจกรรมกันตัว วันนี้ครับมีแขกรับเชิญพิเศษ จาก เอส ที เอ็ม Academy นะฮะสันต้นม่วงนำโดยโค้ชเก่งนะฮะปาน้องๆมาอุ่นเครื่องกันวันนี้ครับ สวัสดีครับโค้ชครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ทีมติปามานี่แนะนำตัวเปิดตัวในช่อง YouTube ของผมสักหน่อยนะครับ เป็นทีมอย่างครับนี่
เป็นทีม Academy ของหมู่บ้านสันต้นม่วงนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นความร่วมมือของครูชัย
ครับ
กับหนองเล็งทรายที่เปิดโอกาสให้กับ Academy ได้มาฝึกซ้อมที่นี่
ครับ
ที่จริงเป็นเพื่อนกันทั้งสองทีมนะครับ
ครับ
แต่ด้วยความอนุเคราะห์
ฮะ
จากนายกและก็ครูชัย
ครับ
ถึงได้มาร่วมกิจกรรมนี้ได้ครับผม
อ่า ตีมาตีไปของการเปิด อ่ะ นอกจากการมาซ้อมที่นี่มาอ่าเปิดตัวกันที่นี่แล้ว ตั้งอันผู้ปกครองมีแนวคิดในการสนับสนุน อ่า Academy นี้แบบไหน แล้วก็ถ้ามีคนสนใจอยากจะมาร่วม Academy อ่าสันต้นม่วงเนี่ยต้องอยากจะได้ห้องครับผม
ครับ เป็น Academy ที่ทำด้วยใจนะครับ
ครับ
แล้วก็ตีมาตีไปก็อยากให้ชุมชนของแม่ใจเฮานะครับ ได้มีการออกกำลังกายและก็สุขภาพที่ดี ที่นี่การเปิด Academy มันก็จะเป็นการ ต่อยอด ซึ่งถ้าใครมีใจในการฮักฟุตบอล แล้วก็ต้องการที่จะเรียนฟุตบอลอย่างถูกต้องนะครับ ในนี้ผมก็อ่า เป็นห้องว่าจะได้เอา จะสนับสนุนลูกหลานของท่านนะครับผม
อืม
และก็ขอบคุณครูชัยจันนาคครับผมที่ที่เขาได้มาเจอกัน
ครับ
และก็ได้ร่วมกันทำกิจกรรมดีๆ
<laughs> ครับ
นะครับ
ยินดีครับผมก็
ครับผม
ต้องขอขอบคุณโค้ชเก่งด้วยเพราะว่าสมาชิกของสันต้นม่วงมาซ้อมที่นี่กันเนี่ยคือน้องๆหลายๆคนที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้สนใจเล่นฟุตบอลตัว
ครับ
อ่าในอนาคตผมเชื่อว่าจะเป็นเครือข่ายที่สามารถสร้างความสัมพันธ์ในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยกันได้นะครับเนาะ
จริงอันเขาเนี่ยมาได้บ่เหมือนเนาะครับเนาะ
อ่า โอ้ถือว่า
แล้วก็ ชุกละหุกแล้วก็
ฮะ
เจออุปสรรคเยอะเลยนะครับเนาะครับ
ครับ อืมก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ยังสวยงามอยู่
ครับที่ดีมาก
โอ้ เดี๋ยววันนี้เรามาจัดกิจกรรมกระชับมิตรกันนะครับ
ครับ
วันนี้โค้ชเก่งก็ได้นำน้องๆรุ่นนี้อายุตัวใดครับเนี่ย
สิบขวบครับ
สิบขวบ
ครับผม
โอ้ของผมมีผลกันทั้งเจ็ดทั้งแปดทั้งสิบสิบเอ็ดได้ก็
ครับ ได้ได้เลยครับผม
<laughs> ได้นะละมือนะ <laughs> โอเคครับผมอันนี้รวมตัวกันแค่สองวันนะฮะ
<laughs> ฮะ <laughs>
อ่าเพื่อกับโค้ชเก่งโดยเฉพาะนะครับผมอ่า
ครับ
โอเคครับขอบคุณโค้ชนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่เดี๋ยวเขาจะได้ชมฝีไม้ลายมือของ เอส ที เอ็ม Academy กันนะฮะแล้วก็นี่ฮะ น้องๆศึกจตุรสีของเขาสีเหลืองมารอแล้วนะฮะ วันนี้ผมระดมทีม จตุรสีมา รางวัลมี ลูกฟุตบอลหนึ่งลูกนะ ลูกฟุตบอลหนึ่งลูกพร้อมกับน้ำสไปซ์สองขวดนะครับขวดสีเขียวนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็ ถือว่ามาสนุกสนานกันแล้วก็ตอนนี้ครับทีม โน่นฮู้จักจื่อทีมของเขาหรือยัง เยี่ยมอ่าตอนนี้เขาก่อตั้งทีมหนองเล็งทรายขึ้นมาแล้วนะครับมี เทรนเนอร์นะครับอ่าเทรนเนอร์ของเขาก็มีน้องนุ่นนะฮะน้องนุ่นตอนนี้ผมได้ อ่าจวนน้องนุ่นนะฮะ น้อง นิ้วนะฮะ น้อง น้องเกอร์นะฮะ แล้วก็น้อง ต้นกล้วยนะฮะต้นกล้วย นะ มาเป็นเทรนเนอร์ให้กับน้องๆรุ่น แปดปีสิบปีครับ ก็เดี๋ยวแมตช์แรกนะฮะการแข่งขันกระชับมิตรวันนี้เขาจะแข่งกัน ทั้งหมดที่ผมคิดไว้น่าจะมีสี่กู้ครับก็กู้แรกจะเป็นรุ่นอายุบ่เกินสิบปี ระหว่างสันต้นม่วงนะฮะ เอส ที เอ็ม Academy ครับหนองเล็งซ้ายรุ่นเล็กของเขาแล้วก็ มีผู้ปกครอง วี ไอ พี ของเขาตัวนะฮะสีชมพูนี่ครับแล้วก็สีเขียวตีเสื้อโคตรเก่งใส่ อันนี้จะเป็นเสื้อตีสมาชิก ถ้าใครสนใจมาร่วมกิจกรรมก็สามารถมาสนับสนุนกิจกรรมของเขาได้นะเขาบ่มีงบประมาณในการทำกิจกรรมแต่ผู้ปกครองแล้วก็ น้องๆเด็กๆสมาชิกก็ให้ความร่วมมือในการเข้ามาร่วมกันแล้วก็ในอนาคต ในเรื่องของการซื้อลูกฟุตบอลอุปกรณ์เนี่ยนี่ก็ต้องอาศัยการขายเสื้อนะฮะเพราะฉะนั้น ราคาสมาชิกถ้าใครมาเป็นสมาชิกตัวละสองร้อยบาทครับซื้อไปใส่เล่นได้ครับนี่ใส่สบายมากครับสีหลายสีมีให้เลือกเลยนะฮะ อ่าแล้วก็ แถม สามกู้ก็ นอกจากจะมีรุ่นเด็กสิบปี วี ไอ พี ผู้ปกครอง และนี่ครับป๋าสุกลนะครับนี่ วี ไอ พี ของเขาแห่งหนึ่ง สมาชิกแห่งหนึ่งคนครับ แล้วก็จะมีซีสีนี่เขาจะมีการแบ่งแค่สองกู้นะเดี๋ยวจะมาดูว่าทีมไหนมาก่อนกันเล่นก่อนกันเลย อ่ะถือว่ามาสนุกสนาน meeting กัน โอเคครับ เดี๋ยว ละออนน่าจะพร้อมละเดี๋ยวเขาจะเริ่มการแข่งขันคู่แรกกันเลยครับผมอ่า เจอกันคลิปหน้าครับ เนี่ย ตอนนี้ลูกฟุตบอลเขากำลังขาดแคลนครับจริงๆแล้วมีหลายลูกอยู่ครับ อ่ามีคนบริจาคมาเพียงแต่ว่า อ่าลูกบอลมันหัวครับ เนื่องจากนี่ครับตะข่ายเล็กด้านหลังมัน ชำรุด เทศบาลตำบลแม่ใจกำลัง รองงบประมาณในการซ่อมบำรุงเครื่องอยู่ครับเดี๋ยวแหมสักพักหนึ่ง ท่านนายกเทศมนตรีน่าจะจัดการให้เด็กๆครับเพราะว่าตอนนี้มันอันตรายเหลือเกินครับที่ผมเอา ถุงเซลล์นะฮะไปแขวนไว้นะมันอยู่ตรงกับสายตาละออนพอดีครับกลัวเวลาวิ่งไปแล้วก็ไป กล้องไปเกี่ยวใส่จะยังให้ละออนบาดเจ็บนะแล้วก็ตั้งหลุมนี่มันก็นอกเหนือฟุตบอลจะไปโดนแล้วก็กลัวละออนไปเตะใส่ตัวนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะก็ถือว่า เป็นแหมหนึ่งอย่างนะถ้าจัดการปัญหาตรงนี้ได้สนามนี้จะพร้อมสมบูรณ์ในการจัดกิจกรรมมาครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ผลการแข่งขันจะเป็นจะได้ลุ้นกันนะครับ